เอาเลยครับผมแล้วก็มาอยู่ที่หน้าเว็บสูตรสแกนสล็อตเหมือนเดิมนะครับผมโอเคเรามาดูอัตราการชนะของเกมสล็อตโรม่ากันนะครับวันนี้ก็อยู่ที่ 98% นะครับสูงเหมือนเดิมเลยทุกคน วันนี้นะก็ไม่มีกิจกรรมนะครับแต่วันนี้เรามาประกาศรายชื่อผู้โชคดีของคลิปที่แจก500 wallet นะครับ นะครับผมอย่าช้าดูกันเลย โอเคเราเข้ามาในเกมกันแล้วนะครับผมวันนี้เรามาได้ทุน200 บาทนะครับผมจะเล่น auto เหมือนเดิมนะครับไต่ bet ก่อนนะครับเรามาไต่ที่30 บาทนะครับเริ่มที่30นะเห็นว่ามาแล้วนะครับผมเพราะว่าสูตรสแกนสล็อตวันนี้อยู่ที่ 98% นะครับผม อย่าลืมนะครับวันนี้นะครับโอ้โหเชี่ยดาบกับขวานโอ้สุดเกินผมเพิ่ม bet เลยนะอย่างเงี้ย คือของแท้โหดเกินนะครับผม410 บาท big win มาแล้วมีแววนะครับผมเพิ่ม bet เป็น60เลยแล้วกันนะครับโอเคอย่าลืมนะครับวันนี้เราประกาศรายชื่อผู้โชคดีของคลิปที่แจก500 wallet นะครับผม wallet มูลค่า500 บาทนะครับเราจะมาสุ่มแจกคนที่ตอบนะครับตอบคำถามนะครับผมในคลิปนั้นนะครับเราจะเลือกแค่คนบางคนนะครับเยอะเกินก็ไม่ได้นะครับผมคนที่มาบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่ได้รายชื่อตัวเองอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าเราเลือกคนที่ตอบคำถามอีกทีนึงนะครับทั้งใน LINE ทั้งใน YouTube เลยนะครับผมทั้งคนที่ทักมาใน LINE แล้วก็คนที่ตอบคอมเมนต์ใน YouTube เลยนะครับผมโอเคเรามาปั่นกันต่อนะครับเพิ่ม bet เป็น75นะครับผมโอเค กดไป10 ครั้งนะครับผม ดูว่า10 ครั้งนี้จะได้ของดีหรือเปล่าเรามาแบบ <laughs> มาแบบสูตรมั่วๆเลยผมวันนี้เพราะว่าสูตรวันนี้สูตรสแกนสล็อตนะฮะอยู่ที่ 98% นะใครอยากได้เอาไปช่วยเล่นก็ add มาที่ LINE แอดด้านล่างนะแล้วก็ทักมาว่าขอรับสูตรฟรีนะครับผมคุณจะได้ทั้งเกมไปทั้งสูตรฟรีเอาไปเล่นกันเลยนะ โอเคเรามาดูกันต่อเลยนะครับ อุ้ยเกือบได้โล่อีกนิดถ้าโล่ด้านหลังอะมันลงมาตรงกลางอะช่องกลางอะเชี่ยอย่างสวยอะบอกเลยโหองุ่นเฮ้ย ทำไมแม่งเฟี้ยวอย่างวะวันนี้ เฮ้ยวันนี้เฟี้ยวเกิน แตกดีจัดนะครับผมโอเค ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันนะวันนี้ผมแบบมาแบบชิลๆเลยนะ 98% แล้วก็มาประกาศรายชื่อผู้โชคดีของคลิป500 wallet นะครับ wallet มูลค่า500นะครับเดี๋ยว500 wallet คิดว่าผมแจก500ใบ คิดว่าผมแจก500 500รางวัลเลยบ้านะครับผม แจกคนเดียวนะครับผมโอเค มาดูกัน bet อยู่ที่75อยู่นะครับผมเราก็จะมาแบบเรื่อยๆนะกดหมุนไปเรื่อยๆ เฮ้ยองุ่นเริ่มมาแล้วนะทุกคน ตอนนี้เรามาได้200บาทนะครับก็อยู่ที่300นะก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นแต่ก็ พออยู่พอกินนะครับผมก็โอเคอยู่นะครับไม่ได้น่าเกลียดอะไรขนาดนั้นแต่วันนี้เราจะมาเอาแบบ ถ้าได้ก็จะเอาแบบพันขึ้นนะครับผม ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะทุกคน <laughs> ผมก็คิดว่าแบบเราต้องมาแบบ เสี่ยงดูอะไรเงี้ยโอเคผมกดเทอร์โบนะ150ไปเลยนะครับผมจากนี้ผมจะกดเทอร์โบ150ไปยาวๆเลยนะผมจะไม่ลดแล้วนะครับถ้าดวงไม่ดีก็คือหมดไปเลยนะ ผมจะไม่แบบไม่งองแงละเพราะวันนี้สูตรสแกนสล็อตอยู่ที่ 98% อะคือแบบมันต้องได้แล้วล่ะแบบเนี้ย <laughs> คือถ้าไม่ได้ก็แบบแปลกๆนะครับทุกคน ใช่ครับผมใครอยากได้สูตรสแกนสล็อตไปช่วยก็ตามที่บอกไปนะครับ add มาที่ LINE แอดด้านล่างแล้วก็ทักมาว่าขอรับสูตรฟรีนะครับคุณจะได้ทั้งเกมและทั้งสูตรฟรีเอาไปเล่นกันเลยนะครับผมโอเคแล้วคนที่เล่นแล้วเสียอย่ามางองแงเม้นใต้คลิปนะครับว่าอะไรหน้าม้าบาบาบาหรือว่า ผมแจกไม่จริงหรือว่าอะไรนะผมแจกจริงทุกคลิปนะครับผม แค่แบบบางคนที่เขาได้รางวัลไปเขาก็ไม่อยากเม้นผมก็แบบ รู้สึกน้อยใจเหมือนกันคนที่ได้ไปแล้วก็ไม่เม้นนะครับผม คนที่แบบ นั่นแหละครับผมก็จะไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับผม ต่อจากนี้ถ้าใครได้รางวัลไปแล้วก็ช่วยเม้นด้วยนะครับแต่ถ้าไม่เม้นก็ไม่เป็นไรครับผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าคนที่มาใส่ร้ายหรือว่าผมว่าอะไรพวกเนี้ยเป็นหน้าม้าว่าผมแบบแจกปลอมอะไรเงี้ย <laughs> พวกคุณแบบ พวกคุณมันไม่ได้อะ <laughs> แล้วพวกคุณมางงแงอะ คนที่ได้เขาก็แบบไม่ได้คิดอะไรมากนะครับผม พวกคุณต้องเป็นคนยังไงเนี่ยเราจะไม่ว่านะครับผมวันนี้เราจะมาแบบชิวๆกันต่อนะผมก็น้อยใจนะครับไม่ได้มาบ่นหรือมาด่าผมก็พูดแบบนี้น้อยใจเนาะ ผมก็แบบ ทำคลิปให้ทุกคนดูแบบนี้เล่นๆไป มันก็เบื่อเนาะ เดี๋ยวก็เราก็ยังจะแจกไปเรื่อยนะครับแต่ต่อจากนี้ผมไม่ได้แจกทุกคลิปนะผมจะแบบ2คลิป1 2คลิปแจก1ครั้ง3คลิปแจก1ครั้งนะครับผมเพราะว่า ยอดวิว drop นะครับผมแล้วก็ต้องรอแบบคนดูเยอะๆก่อนนะผมจะแจกทุกครั้งเลยนะครับผมถ้าคนดูเยอะๆทุกคลิปเหมือนช่วงแรกๆเลยนะโอเคครับผมตอนนี้ อยู่ที่1,000 กว่าบาทแล้วนะครับผม โอเคแล้ว เอ้ยโอเคมาอยู่นะครับแจกันนะครับผมโอเคพ่วงกับ Y นะครับผม ฮี เชี่ย 1,200เฮ้ยทุกคนแม่งหลุดตรงว่ะ big win เฉย 1,500นะครับผมของแท้เกินนะครับผมวันนี้นะเราก็อิ่มแล้วนะได้มา 1,500 กว่าบาทเรารวมกันเป็น 2,000 กว่าบาทแล้วนะครับผมวันนี้เราจะไปจบที่เท่าไหร่แล้วก็มาดูกันต่อนะ ผมก็จะไม่ยอมหยุดแค่นี้นะครับแล้วก็จะมาดูว่าผมจะได้เท่าไหร่กันวันนี้นะครับผมโอเคหมุนกันต่อเลยชูยเจอกันอย่างสวยอะ แล้วแบบ เฮ้ยแล้วส่งอันอีกกันโอ้โหไม่มีอะไรมาพ่วงด้านหน้านะแต่ก็น่าเสียดายครับผม ถ้าแบบโล่ลงมาหน่อยก็น่าจะพ่วงได้อยู่แต่ไม่เป็นไรครับแล้วก็ ตอนนี้เราก็ได้มาเยอะแล้วเรามาได้ทุน200เนาะทุกคนเนาะก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนี่ก็ไม่ได้อยากจะอวดนะครับผม แล้วก็อย่าลืมครับวันนี้เราประกาศรายชื่อผู้โชคดีของคลิปที่แจก True Money Wallet มูลค่า500 บาทนะครับ1รางวัลนะครับผมโอเค เราจะสุ่มเลือกคนที่ตอบคำถามบางคนนะครับไม่ <laughs> ได้แจกคนไม่ได้แบบคัดคนทุกคนนะครับที่ตอบคำถามนะครับผมไม่งั้นมันจะเยอะนะครับเพราะใน LINE อีกใน YouTube เม้นต์อีกมันก็ <laughs> นะครับผมเห็นใจผมด้วยนะอย่าหาว่าผมแบบงู้นงี้เลยครับผมโอเค ใจกันมาสามมาตอนนี้ห้องผมแอร์เสียทุกคนผมเรียกช่างมาซ่อมมาแหละแต่แบบ <sighs> นะมันก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับผม <laughs> ก็รอช่างซ่อมแอร์มาซ่อมโอเคได้มา 1,500 นะ โอเคงั้นเริ่มกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับผม 2,655 บาทนะครับผม โอเค เหงื่อไหลว่ะทุกคน โอเคนะครับผมวันนี้เราก็มาแนวแบบเล่นชิลๆเล่นแบบเรื่อยๆนะ เล่นแบบบ่นเชิงบ่นเชิงแบบน้อยใจมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ก็เราก็ยังเล่นให้ทุกคนได้ดูอยู่ทุกคลิปนะครับผมแล้วก็บางคลิปเราก็จะแจกอยู่เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากดูเฉยๆไม่ได้อยากจะเล่นอะไรขนาดนั้นดูเพื่อความบันเทิงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยเป็นกำลังใจกันนะครับผมโอเคตอนนี้อยู่ที่ 3,000 กว่าบาทแล้วนะครับผมโอเค ถือว่าโอเคเลยนะครับโอเค ผมเกาบ่อยนะผมไม่ได้เกาหรอกครับเช็ดเหงื่อนะ <laughs> นะครับโอเคตอนนี้อยู่ที่705นะเข้า free spin นะครับผม900แล้วตอนนี้โอเควันนี้เราจะมาดูนะครับว่าจะถึง 5,000 หรือเปล่านะ ถ้าถึง 5,000 เนี่ยว่าฟุกเกินแล้วมาด้วย200 บาทนะคือแบบคุ้มจัดๆเลยอ่ะทุกคน ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับผม โอเคเหรียญกระจายอยู่นะครับผมไม่ได้อะไรขนาดนั้นแต่ก็กระจายนะครับ ผมว่าผมหมด free spin นี่ผมว่าพอละเราก็ได้มาเท่าที่ต้องการแล้วครับจะถึง 5,000 แล้วเรามารอลุ้นกันนะ โอเค แล้วผมขอลองบวกมา ไม่ถึง 5,000 ว่ะมัน 4,000 กว่า ไงก็วันนี้เราก็พอแค่นี้ดีกว่าผมก็ วันนี้เราก็แค่จะมาประกาศแล้วก็มาเล่นให้ดูเฉยๆนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่อยากได้สูตรสแกนสล็อตไปช่วยเล่นนะครับผมแบบผมนะครับก็ add มาที่ LINE แอดด้านล่างแล้วก็ทักมาว่าขอรับสูตรฟรีนะครับคุณจะทั้งเกมทั้งสูตรฟรีเอาไปเล่นกันเลยนะครับผมโอเคอาจจะกระตุกนิดนึงนะเพราะวันนี้ร้อนมากแอร์เสียนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับโอเคเราไปสู่ช่วงประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะครับบ๊ายบาย